เอาละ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 ที่นี่อาจจะไม่มีใครแล้วก็ได้ใครมันจะไปรู้ล่ะฮะโอ้ย ไม่รู้ อะไรไม่รู้ ไม่มีศัตรูที่ต้องให้จัดการแล้วมั้ง ผมก็ไม่รู้จะไปรู้เหรอ แต่อย่างแรกก็คือ ทำไม น้อยนี่ด้วย เอาขอร้องอ่ะ ช่วยฉันหน่อยนะ เปิด โอ้ยไม่ ไม่นะ ไอ้ไรกัน ช่วยฉันหน่อยขอร้อง ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ตื่นขึ้นมาเถอะจะขอร้องแล้วนะ เพื่อนตื่นมาเถอะนะ ขอร้อง ด้วยฉันเลย ไม่นะฉันไม่อยากเป็นแบบนี้เพื่อน ลุกขึ้นมาเถอะขอร้องนะ โอ้เข้าใจแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนี่ย ฉันไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ แต่แค่เพราะฉันแค่นั้น ฉันไม่รู้จริงๆ ทำไมเนี่ย เวลาดิ เป็นเวลาขนาดนั้นไม่มีนาฬิกาด้วยวะ ลุกขึ้นมาสิเพื่อนลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ง่วง แกว่งวันเปล่าเนี่ย
นานแล้วนานแล้ว
ล้างหน้าเปล่า
ขึ้นมาขึ้นมา เพื่อนเนี่ยตื่นเลย จะอมยังไงวะเนี่ยเพื่อนเพื่อน เพื่อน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  ตื่นขึ้นมานี่ผมกลับไปรักษาละกัน ไม่ เรารักษาได้ ไม่ นี่คุณดูร่างแบบอยากของใครหรอเพื่อนฉันเองค่ะ ขึ้นมา เพื่อนนี้จะรอดไหม เราช่วยไม่ได้นะ ทำไมอ่ะทำไมที่จะไม่ได้เราคิดไม่ได้หรอ ถ้าทีนี้ ก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่า เราตายไปแล้วโอ้ my god โรงพยาบาลไม่ไปก็ด้วย เอาละเพื่อน แต่เวลาเหลือแล้ว งั้นฉันก็จบแบบนี้ละกัน มันจะเอาสิ่งไปของเราจริง แต่ฉันก็จะ ไม่ เพื่อนนาย มันก็อยู่กับฉันมาตั้งนานนี่นะ มันจะจบแล้วนะ ตัวนี้ทำไม่นี่เลย เอาเลยนะ ทุกคนรักฉันต้องตายให้แกแล้วแหละ สิ่งนั้นที่ฉันจะสร้างนั่นก็คืออารมณ์ตของนายนั่นแหละ ใช่ลูกศพฉันอย่างนั้น ถึงใครน่ะ แต่เธอไม่รู้อะไร ฉันก็แค่ทำอะไรเนี่ยก็ได้แค่นั้นแหละ ฉันไม่รู้จริงๆให้พูดเธอ ฉันไม่ควรทำอะไรแบบนี้ ปล่อยฉันไว้ตรงนี้เถอะ เฮ้เพื่อน ฉันจะนี่นายแล้วก็แล้วกันนะ ก็ได้แค่นั้นแหละ ร่างและวิญญาณของเพื่อน ขัดแย้งมันมากไอ้รถสีน้ำเงิน ไอ้รถสีน้ำเงิน ฉันไม่รู้ฉันก็โดนชนเหมือนกันฉันไม่รู้อะไรล่ะ ไม่รู้หรอก แล้วก็แค่ช่วยเพื่อนเรานะแสงใครน่ะ อาจารย์แมวเอง อาจารย์แมวอยู่สนุกไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ลืมไปอาจารย์แมวอยู่สนุกนี่ก็คือเสียงเทพเจ้าแมวยังไงล่ะเจ้าแมว ช่วยเพื่อนหนูได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เพราะเขาตายมาแล้ว ช่วยชีวิตให้เขาไม่ได้หรอกนะ ไม่อาจารย์แมว ต้องสร้างมันขึ้นมานั่นก็คือหลุมศพเพื่อน โอเคนะเพื่อน ขอให้นายไปสู่สุคตินะเว้ย เอาล่ะ เอาละเพื่อน นายคงได้ไป แบบของจริงแล้วล่ะนะ งั้นเอาละนะฉันจะนี่แล้วนะเว้ย เพื่อน ฉันกำลังจะนี่แล้ว เอาละเพื่อน จดแค่ไปกี่ด้านแล้วตรงนั้นแหละ เพื่อนขอโทษจริงๆฉันไม่รู้ มันจะทำแบบนี้นะ ไม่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 เด็ดขาด เพื่อนเพื่อนเพื่อน อย่าเพิ่งไป นะ มันไม่ทันแล้วละเอ็นเว้ย โอ้ยพระเจ้า เราช่วยได้ไหม มันช่วยไม่ได้แล้วล่ะ มีแต่ก็ต้องเผาอย่างเดียวนั่นแหละ โอ้ my god ฉัน ให้คงไม่ได้เจอเพื่อนอีกหลายปีเลยเพื่อนตายไปแล้วจะไปช่วยอะไรได้ล่ะฮะ โอ้ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งไป เขาจากเราไปแล้วและ ไม่เอาไม่อยากให้เพื่อนจากไปอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ไม่รู้นะ มีแต่ทางเดียวนอกจากจะฝังอ่ะ ฝังเหรอ ไม่อยากให้ฝังเลย เอาละนะ เราจะเริ่มพิธี ฝังศพกันเลยนะฮะ เราจะมา โอเค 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 เพื่อน แต่ก็คือ ที่อยู่ของนายนะ แต่ก็จะได้อยู่ไปอีกนานเลยแหละ แต่คงไม่ได้เราต้องไม่ได้เจอกัน จะมาเผาไงสตาร์เผาเลยไง ก่อน หลายชั่วโมงผ่านไปหลังจากที่ หลายชั่วโมงผ่านไปหลังจากสวดมนต์เสร็จ โอ้ยสวดมนต์เสร็จก็เย็นแล้ว เย็นแล้ว ฉันทำยังไงวะเนี่ย ก็ตามไม่ลืมเอาละฉันก็ต้องเผาไปแล้วเผายัง เทพเจ้า เผาไปเลย โอเคเราจะเผาแล้วนะ เอาละ ไปกัน นี่เป็นวันสุดท้ายของนายแล้วที่เราจะได้เจอกัน เอาละนะ เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ก็แค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม เพื่อน ขอร้องกลับไปนะ ต้องไปถามว่าไอ้นี่ รอไปซะรอจนกว่าไฟมันจะดับ เขาจะได้ชมเพื่อนอยู่อีกไหมไม่รู้อะใส่เหรียญไปแล้ว โอ้ไม่100ของฉัน เอา แล้ว รอ1 ทุ่มแล้วไฟมันจะดับเองโดยอัตโนมัติ นี่วัดหรือเทคโนโลยีวะ เอาล่ะมันจะดับเอง ถ้าไปตรงนี้มี สีของประเทศไทยอยู่ตรงนี้โอ้ยอย่าไปช่างมัน ค่ะเข้าใจแล้ว โอเคเพื่อนฉันขอนะ รอ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม ไป1 ทุ่มไป อ่ะ ไม่2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มแล้วไฟดับดิไฟดับดิ2 ทุ่ม ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
เออเมนทอสอยู่ไหนไอ้เบส
เลย กระเป๋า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 
ระวังมดขึ้นนะไว้ในกระเป๋า
เอาละเพื่อนเราเสร็จกันแล้ววันนี้
จะไม่หุบมันอ่ะเดี๋ยวมันมดขึ้น
โอเคเพื่อน ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วเว้ย โอ้ไปก่อนเผื่อจะได้ใช้อะไรอีกเยอะแยะ ไม่มาเดี๋ยว ไม่สักที ไม่ขอต้นชื่อ เพื่อ จะไม่ได้รู้ที่จริงกว่าจะเจ้าแมวมันคงเกิดปีกได้อะไรเราจะชีวิตไปนานแล้วนี่นะจะให้ไปช่วยอะไรนะ แล้วก็พังออกไปแล้วด้วยโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรวะ เดี๋ยวฉันไปตัวที่ที่นั่นละกันวาร์ปไปฉันมีพลังวาร์ปฉันรู้ เจ้าแมว เกิดอะไรขึ้นหรอ มันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาอยู่ข้างหลังอะแล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็ได้สลบลงไปหลังจากที่รู้ว่าเพื่อนเขากลับคืนมาไม่ได้แล้ว บอกไปดูให้หน่อยนะ ท่านอาจารย์แมว ครับที่เป็นเจ้าแมว ครับ ขาดน้อยรับคำสั่ง ตรงไหนวะตรงไหนวะอ๋อนั่นไงตรงนั้นมันมีหลุมศพแล้วก็มีผู้หญิงนอนอยู่ โอ้ฉันอยากจะรู้ไอ้หนูตื่นหนูตื่นไหม หนูตื่น เพื่อนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วฉันจะไปถูกรถชนทำไมต้องไปถูกรถชนล่ะ ฉันจะไปตามเพื่อนฉันไปมีชีวิตยังมีค่านะเพื่อนเขาแค่มาระมัดระวังเองทำไปทุกวันไม่ได้แล้วหรอ ไม่ได้แล้ว ตายไปแล้ว เอ้าตายแล้ว เราช่วยไม่ทันจริงต้องไปบอกเจ้าแมวก่อนว่าเราช่วยไม่ทัน ช่วยเขาไม่ทันแล้วหรอกนะ เจ้าแมว เขาตายไปแล้วอ่ะเราต้องเอาเขาไปฝังอีกคนนึง อย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่งั้น ก็ไปเปิดตรงนั้นแล้วก็ให้ วิญญาณของเขา เรา ตรงนั้นว่างให้วิญญาณของเขาไปอยู่กับเพื่อนเขาสิ ฉันเข้าใจแล้ว อะไรวะ นี่วัวแล้ววัวแล้ววัว วัวนี่วัว อะไรวะ ฟอ เอาละ แต่สุดท้ายละเราต้องเอาไปฝัง ในนี้ก็เป็นศพที่เผาไปแล้วซึ่งเป็นศพของเพื่อนนาง เหรอไหนดูดิ มีจริงเปล่า มีจริงๆด้วยว้าว ศพหันได้ด้วยอะไรวะเนี่ยเผาซะ เราจะต้องทำการฆ่าจริงเหรอ ไม่อยากฆ่าเลย มันไม่ขึ้นมา ได้อยู่กับเพื่อนสมใจอยากไม่ได้นังหนูเอ้ย โอ้ เอาศพเข้าอยู่กับเพื่อน โอเค ไม่อยู่อย่างสาวตกแล้วล่ะอยู่กับเพื่อนไปซะ ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนู ลงมาก็ทับ ตายละ ได้แล้ว โอเคเทพเจ้าแมวเทพเจ้าแมว ว่าไงว่ามาเลย อยากบอกว่า เราเผาศพนั้นแล้วฮะ นี่อย่าไปเผาศพผู้ชายนะแต่เผาศพผู้หญิงหรือยังล่ะฮะเผาไปแล้วอะครับผม ไม่มีไปแล้วอะ มันก็แต่ว่าวิญญาณนั้นไปสู่สุคติแล้ว จริงเหรอ จริงเลยล่ะ เป็นร่างที่ร้องไห้เลยนะ แต่จำไหมล่ะว่าทำบุญไปจะเกิดแล้วกันครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญแต่ผมก็อยากทำบุญนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะสิแล้วมันจะทำไปกันเพื่ออะไรล่ะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกแต่ทำก็ทำไปแล้วแต่เลย ขึ้นมาหอมาลังตรงนี้สิ ว่าไงนะครับเทพเจ้าแมว เอาเถอะ ถึงแม้ว่ามันจะสายไปแล้วนะ มันจะสายยังไงอะครับ รีบกลับไปเถอะ เปลี่ยนชุดให้เป็นสีอย่างอื่น เพื่อจะได้มองเห็นว่ามันเป็นสีอะไรเปลี่ยนชุดเป็นสีดำซะดู ครับไปแล้วนะ เสียเวลามากเลย เดี๋ยวไปบอกข่าวให้เด็กสองคนนั้นทราบดีกว่า ขึ้นกันแล้วกัน น้องสองคนเอา วัดแต่ กลับบ้านกันแล้วเหรอแน่ นินจาสองคนนินจาผู้ไปทักทายเขาเสียชีวิตไปแล้วนะรู้แล้วทำไมฉันยังเห็น ไม่เห็นเขาถูกเขาโดนเผาอยู่เลยนะอ๋อแล้วแต่ละกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง ทำไมนะทำไมกันนะทำไมถึงเป็นแบบนี้ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ย ถ้าเกิดว่า ปีศาจร้ายทั้งหมด ได้หายไปหมดแล้ว วันนี้จะไม่ได้อยู่เด็ดขาด เด็กน้อย ฉันบอกนะไปบอกฝากน้องแกด้วยว่าที่ อะไรวะ ไปทักนินจาน้องสองคนนั้นน่ะเสียชีวิตไปแล้วนะ ทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นหรอครับ เขา ผู้ชายเขาถูกรถชนส่วนผู้หญิงเขาก็ตายตามเพื่อนเขาไปโดยการ สรุป เนี่ยต้องการเลยจริง รักเพื่อนมากจริงนะฉัน เรามีเพื่อนก็รักเพื่อนให้มากไม่รู้ครับ ไปบอกอาจารย์ของเขาดีกว่า อาจารย์ว่ายังไง ว่าไงครับ มีอะไรเหรอ เอาเป็นชื่อได้แป๊บหนึ่งนะ ไฟเตอร์ไม่มีจ้ามีอะไรเหรอ มีเรื่องจะบอกครับ ทำไมล่ะ ก็นินจาสองคนนั้นน่ะเสียชีวิตไปแล้วฮ่าตั้งแต่อันใดหรือ ก็ ผู้ชายไทกะน่ะเหรอ ใช่ไทกะก็ที่น่ะอ๋อเจ้าคนนั้นเลยเหรอเขายังอยู่นี่แต่ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วถูกฝังไว้ที่วัดแล้วนะครับ ฮะเกิดจากอะไรไทกะก่อนไทกะก่อน เขาถูกรถชนฉันรู้มา แล้วก็ผู้หญิงกับหัวใจวายตายตรงนั้นเพราะเพื่อน เสียชีวิต รู้ว่าเพื่อนไม่สามารถกลับมาหาได้แล้วก็เลยหัวใจวายตายตรงนั้นนะครับ ให้พาฉันไปดูหน่อยดิฉันอยากจะรู้จังเลย เอารถพยาบาลไปได้ไหม แล้วแต่แกเลยแต่แกถ้าแกถ้าฉันก็แล้วแต่ เฮ้ยรอฉันด้วยดิไม่ได้ขึ้นเลย เฮ้ยรอด้วย เป็นทางไหมทางก่อนแล้วค่อยมาแล้วกันนะครับ มาแล้ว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 โอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมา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 เลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเค ไปกันก่อน ตรงวัดใช่ไหม หลังวัดเลยอะครับมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่านะฮะ ไม่รู้อะไรเขาก็เป็นอาจารย์อยู่เขาก็เป็นอาจารย์เหมือนกัน นี่แหละครับ คุณอาจารย์ อะไรวะจำชื่อไม่ได้อาจารย์ ยาบัว อาจารย์นี่ครับ ไปเปิดดูดิมีจริงเปล่า มีฮะมีฮะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะจริงเหรอ อ่ะดูไว้เต็มตาอ่ะผู้หญิงผู้ชาย ไฮกะนี่น่ะเฮ้ยจริงด้วย เขาเสียชีวิตจังน้อยไม่ลูกศิษย์ของข้า พวกเรา ตน มันก็เหลือแค่นี้แล้วไฮก็เป็นนินจาเหมือนกันแต่เป็นนินจาที่มีระเบิดพลังแต่ตอนนี้ พวกเขาไม่อยู่กันแล้วนะสิ เรา จะต้องเป็นคน ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็จะแบบเป็นผู้คุมศพนี้เพราะว่านี่คือศพของลูกศิษย์ของพวกเราใช่ไหมคุณครูโยชิโยโบ ใช่ครับ ต้องให้คนพวกนั้นเคารพนับถือด้วยใน ปกตินี่นะไม่ได้อะไรเลยอย่าง อะไรขนาดนั้น เราเดินอย่างนี้ ไอ้รถกันไปกันดีกว่านะครับอาจารย์แมว ใช่ฮะผมก็เป็นนินจาเหมือนกัน เอาละครับ ลาก่อน พวกเขาได้เสียชีวิตไปแล้วเราไม่มีทางไปจัดการอะไรได้แล้วเพราะว่ามันสายไปแล้วแหละนะ มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้วเลยครับ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นในใจของทุกคนครับ